สวัสดีนะคะทุกคนมาพบกับมิดี้กันอีกแล้ว และคลิปนี้นะคะดี้เนี่ยพามาดูในส่วนของปืนอัพเข้าใหม่นั่นเอง รอบนี้นะคะ ปืนอัพเนี่ยเขาบอกว่ามีการันตีนะคะว่าสุ่มได้แน่นอนบังคับเลยว่าสุ่มเนี่ยได้ยังไงก็ต้องได้ปืนอัพอย่างแน่นอนนั่นเอง ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ ไปดูกันเลย กดมาที่กล่องแล้วนะคะ ก็มองหารูปปืนเลยนี่เลยเวกเตอร์นั่นเอง เวกเตอร์รอบนี้นะคะ ก็มีชุดเข้ามาด้วยนะคะชุดทั้งชุดเนี่ยทั้งปืนสวยมากเลย skin เวกเตอร์นะคะ ชื่อว่าเมชาเด็กนะคะ สุ่มครั้งแรกของวันนะคะ จ่ายเพียง 30 UC เท่านั้นเอง แล้วก็มีในส่วนของการันตีนะคะ 10 ครั้งเนี่ย เขาจะได้ชิ้นส่วน mythic นะคะ แล้วก็ 25 ครั้งนะคะ ได้หน้าของชิ้นส่วนท้ายอัพเนาะ 50 ครั้งนะคะ ได้ในส่วนของ skin max โหลดเร็วเพิ่มจุของเวกเตอร์นะคะ แล้วก็ 120 ครั้งเนี่ยการันตีเนาะ ได้ skin เวกเตอร์อย่างแน่นอนนะคะ ที่เป็นปืนอัพนะคะเมชาเด็กถ้าออกเสียงผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ได้ในส่วนของเวล1ไปนั่นเอง มาดูทางด้านของตัว skin ปืนเวกเตอร์กันบ้างนะคะ อันนี้เป็นรูปลักษณ์พื้นฐานหรือว่าเวล1กันนั่นเองก็ถือว่าสวยและก็โดดเด่นมากๆเลยเนาะ มาดูที่รูปลักษณ์ขั้นสูงนะคะอู้หูย รูปลักษณ์ขั้นสูง ส่วนตัวคือแบบ เฮ้ยมันว้าวมากนะแล้วปีก ทุกคนเห็นปีกไหม นี่รู้สึกว่าปีกเขาขยับนะ ปีกเขาขยับเรื่อยๆ ขยับนิดๆอะ feel แบบยิงเวกเตอร์แล้วจะบินได้อะไรแบบนี้เลยหูย ก็เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันในส่วนของห้องแลบกันเนาะ และตอนนี้ก็อยู่ในห้องแลบกันแล้วนะคะเมชาเด็กนะคะ ตรงนี้ก็รูปลักษณ์พื้นฐานเนาะ แล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์พิเศษจากการกำจัดนั่นเองนะคะ ตรงนี้สวยมาก สวยหรือว่าชอบส่วนตัวไม่รู้งงมากตอนนี้ รูปลักษณ์ขั้นสูงนะคะ อันนี้เริ่มมีปีกแล้วนะคะ ปีกงอกมาแล้วแต่ว่าปีกยังหุบอยู่นั่นเอง ไปดูทางด้านของประกาศการกำจัดกันบ้าง นี่เลย สวยอยู่เด้อว่าไม่ได้นะ ไม่หรอกเราชอบอยู่แล้วนะเวกเตอร์ เอฟเฟกต์ยิงชอบตรงเนี้ย เอฟเฟกต์ยิงคือโคตรเด่น เอฟเฟกต์ยิงมีสองสี โคตรสวย มาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของรูปลักษณ์ขั้นสูงกันบ้าง นี่เลย และรูปลักษณ์ขั้นสูงเนี่ยปีกเขาก็คือแบบว่ากางออกแล้วนะ ขยับได้อะไรแบบนี้ แล้วก็คือปีกมีสองสีนะคะ ฝั่งซ้ายเนี่ยเขาเป็นสีชมพูฟ้าฝั่งขวาเนี่ยเขาเป็นสีฟ้านั่นเอง แล้วก็เข้ากับสีทองเนาะ ตัวปืนเขาเป็นสีทองคือเข้ากันได้ดีมากๆเลย โคตรเท่แล้ว emotion ตรวจสอบเนี่ยเห็นปะ ความแบบเอฟเฟกต์เอยอะไรเอยอะเยอะจริงอะไรจริง แล้วแบบปืนแบบดิ้นได้มีปีกขยับเด้งดึงด้วย แล้วก็มาดูทางด้านของ loot box กันบ้างนะคะ ตรงนี้ loot box เนี่ยเหมือนมังกรนั่นเองนะคะ ทุกคน สวยนะมังกรทองด้วย ก็กลับมาที่กล่องทางด้านของเมชาเดกกันต่อนะคะ ตรงนี้มาดูในส่วนของชุดนั่นเอง ชุดที่มาในกล่องสุ่มรอบนี้นะคะ คือชุดดาวตกแห่งความมืดนั่นเอง ชุดดาวตกแห่งความมืดเนี่ยเข้ามาพร้อมกับส่วนหัวนะคะ ทุกคน ส่วนหัวเนี่ยเข้ากับชุดได้อย่างดีแล้วก็มีความโดดเด่นและสวยงาม หรูหราหมาเห่าสุดๆเลย มาดูที่ชุดต่อมากันบ้างนะคะ ชุดประกายดวงดาว มาพร้อมกับส่วนหัวที่เข้าเซตกัน ไม่ว่าจะเป็นชุดไหนนะคะ ก็ถือว่าสวยมากๆอยู่ดีในกล่องนี้เนาะเข้าเซตกันหมดเลย แล้วก็สิ่งที่มีให้สุ่มในกล่องนี้ก็มีทางด้านของท้ายอัพนะคะ แล้วก็ส่วนประกอบปืนนั่นเองนะคะ ส่วนประกอบต่างๆที่เกี่ยวกับเจ้าปืนอัพเนี่ยเวเกอร์นั่นเองเนาะเมชาเด็กนะคะ ตรงนี้ โอ้โห มีเยอะมากเลยนะ จริงๆ ถ้าไม่ได้ปืนแล้วได้อุปกรณ์เสริมมานี่ร้องไห้แน่นอนนะ เพราะใช้ไม่ได้ถ้าไม่มีปืน มาดูที่ทางด้านของกิบตรงนะคะ โอ้โห เป็นกิบตรงที่รู้สึกว่าสะดุดตามากเลยทุกคน มันดูแบบว่าทู่ๆสั้นๆ ปุกปิกมากเลยอะปกติเราเจอแต่กิบตรงยาวๆใช่ไหม แล้วก็ปิดท้ายด้วยในทางด้านของปลอกลดแสงนั่นเองนะคะ จากทางด้านของ skin ปืนอันนี้เนาะ ก็กลับมาดูที่ทางด้านของเจ้าเวกเตอร์นะคะเมชาเดกกันต่อเนาะเขาบอกว่าสุ่มครั้งแรกของวันเนี่ยจะเป็น 30 UC นะคะ สุ่ม 10 ครั้งเนี่ยจะเป็น 540 UC แล้วก็การันตีนะคะ กล่องที่ 120 นั่นเองนะคะ ถึงจะได้ skin แบบชัวร์ๆแน่นอนนะคะ ก็คือล็อกเลย อ่ะ เพราะฉะนั้นเรามากดสุ่มกันสักหน่อยนะคะ ครั้งแรกของวัน 30 UC เพื่อนๆคิดว่าเราจะได้อะไรที่มันไม่ใช่เกลือบ้างไหมคะ โอ้โห ไม่เหลือไง ไม่เหลือจริงๆนะคะ ที่จะไม่ได้เกลือ สำหรับสายงบน้อยงบประหยัดแบบเรา30 UC ก็แอบจุกอยู่นะ <laughs> ก็แวะมาดูปืนอีกสักรอบนึงนะคะ โอ้โห คือแบบเนี่ยเวกเตอร์มันสวยจริงๆนะทุกคน ใครอยากแบบว่า donate สนับสนุนกันมาก็บอกได้นะ รอทำคลิปสุ่มเลยนะจุดๆนี้ สวยจริงไม่ติงนางอะไรแบบนี้สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมกันนั่นเองอย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยนะทุกๆคน กดไลค์ด้วยนะ กดไลค์ กดไลค์